สู้
เอาละครับเรามาชมในครึ่งเวลาหลังกันต่อ 17 นาทีต่อจากนี้ไปใครจะได้ครองถ้วยแชมป์ในการครูศิษย์คิดดีครั้งที่2ของครูรักนะครับ
ครับผมพี่เป้าฮะมีอัดฉีดอะไรพิเศษสำหรับเด็ก AF นะครับตอนนี้นำอยู่ลูกหนึ่ง เมื่อกี้
จ่ายไปแล้ว 4,000
จ่ายไปแล้ว 4,000 4,000 ที่จ่ายให้เด็กหรือว่าจ่ายเข้าการกุศล ให้เด็กนะฮะ
ลูกละ 4,000 เหรอครับ
ครับ
โอ้โหงั้นของผมต้องได้ 8,000 แล้วครับลูกที่บ้านผม2 คนนะกิน
อ๋อ
อ๋อเงินสะสมนะครับ
ตั้งแต่แมตช์แรกรวมมาเขาบอกลูกละพันใช่ไหม
ครับผมแล้วก็คืนนี้
โอเค
AF ถ้าได้แชมป์จะไปฉลองที่บ้านไม้เอกนะครับ เอาเงิน 4,000 ไปนะเฮ้ยให้ไปบอกกันบ้างนะ
จองโคโยตี้ไปแล้ว14 คน เอาละครับขอเสียงเป็นกำลังใจกับทั้งสองทีมด้วย ครึ่งสุดท้ายกันแล้วเราจะรู้แล้วนะครับว่าใครคือผู้ชนะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้โอ้โห
โอ้โหนี่ดาวยิงสูงสุดครับหมายเลข7
สูงสุดนี่คือระดับความสูงนี่เลย
สูงกว่าเพื่อนนะถ้าไม่มีตะข่ายก็ข้ามไปแล้วครับ
กิจกันในหมายเลข7ได้รับบอลมานะครับไม่รีบนะครับ เขายังเชื่อมั่นในระบบทีมที่เขาฝึกซ้อมกันมานะครับสำหรับ Star Rider
ในแดนหน้าเนี่ยเปลี่ยนเอาเกตวรินทร์เนี่ยไปพักแล้วก็เอาโก้บีมิกลงมานะครับ มีการเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ต้องอนุวัฒน์
สำหรับ AF ยังเป็นผู้เล่นหน้าเดิมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ตะวันนนท์กูล
ส่งมาด้านซ้ายหมายเลข7ยังดึงเกมอยู่นะครับรอหาพื้นที่ว่างเล่นเป็นระบบอย่างแรง
อีกไหน เปิดบอลเท้าสู่เท้าแล้วเปิดไปชาโดนจังหวะนี้เปิดไปก็ไม่ได้อะไรก็อนุวัฒน์ได้แล้วจะหาจังหวะยิงถูกสกัดไว้ โอ้ตะวันนนท์กูลลูกนี้แล้วเอฟไปขึ้นมาแล้วหลุดเข้ามาแล้ว
โอ้โหนี่ยกบอลข้ามออกไปนะฮะ
โอ้
กองหลังตัวนี้เหนียวหนึบแข็งปักนะครับ
แล้ว AF นี่เวลาหลุดมานี่2-3 ตัวแล้วยิงลูกนี้ หนูวีเซฟไว้ได้ครับเปิดมาก๊อฟอนุวัฒน์ก๊อฟอนุวัฒน์มองหาเพื่อนแล้วเปิดไปให้เรากินนายกินนายจับบอลลงแล้วยิงลูกนี้
โอ้โหลูกนี้ตวัดเกี่ยวเข้ามาไม่เข้านะฮะออกหลังไปก่อน
ถือว่าสอดไปดีนะครับกิตนาย
ลูกนี้เข้ามานี่มีลุ้นเลยทีเดียว
ตอนนี้เปิดบอลมา AF เปิดมาตะวันนนท์กูลพักออกแล้วหาจังหวะล็อกยิงไกลดูลูกนี้
หยุดเขาใจแน่จริงๆหมายเลข7ไม่ยอมยิงเลยนะครับตะวันวรุณดา ไปดึงไว้แต่ว่าเหินฟ้า
โอ้โห
ดึงเกมมานะครับรอเพื่อน
เปิดมา
ชิงตรงกลางแหมเลยนักแข่งไปนะครับ
พลิกลุกเปิดไปก็โดนตัดไว้ได้
แต่ว่าบอลไม่ได้
ชานนท์ตีบอลแล้วไปนิรุตต้องคืนหลังมาดึงเกมช้านะชานนท์ที่กระโดดให้กับตะวันนุกูลเริ่มเซตกันได้แล้วก็มีโอกาสทักทายเลยครับ โอ้บินิก
คืนมาให้กับตะวันตะวันส่งให้กับ
ชานนท์
ชานนท์เปิดไปด้านซ้ายครับ
โอ้บินิกดีเข้าไปตรงนี้ไม่มีใครก็พื้นที่ตรงนั้น
ไฟฟ้าสกัดไม่ได้
และไม่ทันแล้วโอ้โหบอลออกข้างไปทุ่มเร็วครับสตาร์ไรเดอร์เปิดมาก็อนุวัฒน์กลับตัวแล้วจะยิงไม่ยังไงยิง
ออกข้างไปโอ้โหลูกนี้หวาดเสียวมากนะ น้ำหนักและ
ทิศทางนี่ได้แล้วครับ
ทิศทาง นิดเดียวนะฮะ ไม่งั้นอาจจะเป็นลูกตีเสมอได้ของทีม Star Rider
โอ้โห AF ก็ ไม่รีบนะครับเพราะว่าบอลนำอยู่นะครับ
ไฟฟ้าตัดสูงขึ้นมาเสา
โอ้โหโดน
ลูกนี้ออกหลังไปนะครับ
เรียกว่า
ทีม Star Rider จะได้เตะออกมาจากประตูนะครับ
AF นี่ก็เล่นแบบไม่กลัวแล้ว
บอกแล้วว่าวันนี้เราจะรู้ว่า เก๋าหรือสดนะครับที่จะคว้าแชมป์ไป
สตาร์ไรเดอร์นี่เพิ่งไปคว้าแชมป์นะครับฟุตบอลสื่อมวลชนนะครับที่สนามแฮปปี้คอนโดมานะครับเมื่อวันที่ 20 นะครับ แล้วก็วันนี้มารายการการกุศลอีกนะครับว่าจะได้ถ้วยอีกหนึ่งใบไปครองหรือเปล่านะครับต้องดูครับกองอนุวัฒน์ไปเองครับเหลือแล้วชานนท์ยิง
โอ้โห
ทุ่มเทครับหมายเลขที่3เสา AF
ถ้าเปิดเสื้อเข้ามาหลังแผ่นหลังอันขาวสะอาดจะมีรอยลูกบอลแดงๆประทับอยู่ลูกนี้ดังปัก นิรุตเบียดกับ
นิรุตเสาสุชาติใช้ร่างใหญ่กว่าแล้วยิงโอ้โหไปโดน
เสา
หน้าอกเสาจับไปโดนครับ
วิ่งออกเห็นไหมเห็นว่าไงมานี่เฮ้ยวิ่งมานี่เฮ้ยมานี่รอเพื่อนก่อน
เจ้าเบนโดนเข้าไป
ตี ไปโกบิไม่ทันครับลูกนี้ออกข้างไปก่อน
โกบินิ โอ้โห บอลออกข้างไปก่อนครับ
กรรมการบอกว่าเอได้ทุ่ม
ด้าน แฟนคลับด้านข้างนะครับขอความกรุณาขยับถอยหลังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพื้นที่เส้นนะครับเผื่อนักฟุตบอลสปีดบอลนะครับขอบคุณครับ
ครับ กรุณาเขมวดาบของท่านออกนอกเส้นสนามไปนิดนึง
นะครับผม ด่านคืออะไรครับ ไปและชานนท์ที่กระโดดจับบอลลงไปให้กับตะวันนนท์กูล
หมายเลข3นะครับ
ตะวัน
มาตัวกันดีๆนะครับ
ฮะโค้ชบอกว่าเอฟให้คุมโซนนะครับเฮ้ยอย่าคุมมากอย่าเชื่อโค้ชมากไม่ตามใจเราเฮ้ย ครับ ตอนนี้สตาร์ไรเดอร์จิ้มเลย โอ้ข้ามไปครับ
ผมว่าผู้รักษาประตูทีมเอฟนี่อาจจะเล่นของ
ครับผม
นะครับเป็นพวกมหาอุดหยุดทุกใดเอาไว้แขวนไว้หลังโก
เปิดบอลยาวมาตะวันวรรณกูลเก็บบอลไว้ได้อีกก็ได้เอาก็อนุวัฒน์กระชากไปหาจังหวะแล้วจะยิงโอ้แล้วจับกันเองแล้วจังหวะนี้
ไปที่ชเวศที่มาติดๆนะครับ
ก็อนุวัฒน์เล่นช้า
นิรุต
ดึงช้าให้กับ
ตะวันนะ
ตะวันบอลแล้วยิงไกลลูกนี้บอลข้ามคานออกไป
พูดถึงโอกาสการยิงเนี่ย Star Rider ยิงมากกว่านะครับ
ยิงมากกว่าครับแต่
ยิงนี้ตกไปข้ามคานไปผมว่าลูกนี้ครับ
ก็จับภาพมาที่ AF โค้ชเนี่ยชี้นะครับจะเปลี่ยนตัวอีกนะครับ ตะวันนี่เอาตลอดแล้วครับ
ลูกนี้ยิ่งกว่าสูบบุหรี่มา10 ปีนะครับต่อกันถึง
เป็นลูกออก ทุ่มบอลมาชานนท์มองตั้งมาให้กับ นิรุตมาก็อนุวัฒน์
ก็อนุวัฒน์นี่เป็น playmaker เลยนะครับเป็นตัว
ชานนท์ยิงลูกนี้
ข้ามคานไปอีกแล้ว
บอลฉลับนะครับฟ้องว่าบอลฉลับแต่ว่า
กรรมการไม่เห็นนะครับไม่ให้
ใบออกครับ ปูนเอาปูนลงครับเอาไปเติมความแน่นครับเอาปูนไปเทนะครับ
บอสนะครับบอสกับไบรท์
ตกมาแล้ว
โอ้โหถูกสกัดจากด้านหลัง
โอ้ตะวันนี่มองไม่เห็นนะครับว่ามีเจ้าเต่าเนี่ยสอดอยู่ด้านหลังนะครับ
AF ได้เตะมุมเข้ามานะครับตอนนี้ยังไม่มีใครมา AF ตอนนี้เริ่มเหนื่อยนะฮะ
เป็นลูกเตะมุม
เต๋าครับเต๋าส่งเข้ามาครับสายฟ้าโดนตัดไป
เขี่ยสั้นๆชาโดนตัดบอลได้ไปมองหาเพื่อนให้กับโก้บีมิกโก้บีมิกแล้วไปกับอนุวัฒน์
วิ่งไปทางการผิดพลาด
โอ้โห เป็นลูกได้เปรียบ เป็นลูกโอ้
ฟาวล์นะกรรมการเป่าฟาวล์
แล้วลูกนี้จังหวะเนี่ยบอลมันลอยแล้วถูกสอดจากด้านหลังนะครับว่าเป็นทำฟาวล์ไปนะครับไม่โดนบอลครับ
เอฟได้ครับ เปิดมาอย่างรวดเร็ว เต๋า เต๋าส่งไปแล้ว โอ้โหตะวันเซฟไว้ครับเอาตัวบล็อกไว้ก่อน
ตะวันเตะทิ้งมาแต่ก็ติด AF โอ้แล้วแผงหลังก็ไม่มีแล้วครับลอยหน้ากันหมดเลยครับตอนนี้
ส่งไปโอ้โหลูกนี้สกัดออกมานิรุต
นิรุตสาวสุชาติปัดหมูจังหวะนี้
เฮ้ยเราจะเดี๋ยวครับไปที่นี่โอ้โหได้มาปิดยังไงเชียร์เขาอยู่เชียร์เขาอยู่เชียร์ได้บอลที่ขึ้นไปส่งให้ โอ้โหถูกโต้กับลูกนี้ ชนะ
คู่นี้นี่มวยถูกคู่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ครับ
มีการเปลี่ยนตัวของทีมเอฟนะครับ
1-1นะครับ
บอสออกไปครับ
โอ้โห
คชาเข้าไป
ตอนนี้ AF ก็เปลี่ยนกระชาเข้ามานะครับ โอเคส่งแผลให้กับเพื่อนแล้วครับ
อาจารย์ส่งมาให้กับทูนจ่ายให้กับทูนให้กับน้ำแข็ง
แล้ว 1-1เลยครับโอ้แล้วไรเดอร์นี่ไม่มีแผ่วครับไปต่อแล้วครับคุณครับแต่จังหวะเปิดบอลให้เพื่อนติดเจ้าเบนแล้ว
บอลขึ้นมาบอลขึ้นมาส่งลงมาให้เต๋านะครับโดนตะวันตัดไปตะวันส่งให้กับก๊อฟ
ครับอนุวัฒน์ ชานนท์ที่กระโดดเปิดไป เห็นกินกันอยู่
ทูนสกัดมงออกมานะครับคชาโอ้ยนึกว่ามันจะวิ่งไปชนตะข่าย ตอนนี้1 ประตูเท่ากันแล้วนะครับสำหรับครึ่งหลังเหลือเวลาอีกประมาณ8 นาทีนิดๆนะครับ
8 นาทีนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณรักครับ
ถูกต้อง
โอ้แล้วไม่รู้กันครับจังหวะนี้
ยังสามารถออกได้ทั้งสองหน้าทั้ง AF และสไลเดอร์ครับ
ครับผมถ้าเสมอกันนี้ต้องต่อเวลาพิเศษนะครับครึ่งละ7 นาที
ไม่ต่อครับ
ไม่ต่อแล้วครับเพราะว่าค่าเช่าสนามเหรอ
เหลือครึ่งนิดๆนะฮะ ผม
สาเหตุที่เราไม่ต่อเวลาก็จากค่าเช่าสนามพุ่งกระฉูดเลยครับ ตอนนี้ก็อนุวัฒน์โอ้แล้วไปจังหวะนี้ขาดไปนิดนึงชานนท์โดน บี้ไปได้ครับเป็นลูกทุ่ม ชานนท์ทุ่มไม้กับก๊อฟอนุวัฒน์ชานนท์ ต้องคืนมาหลังตะวันนุกูลโดนจี้แล้วลูกนี้ไปได้ก๊อฟอนุวัฒน์ก๊อฟอนุวัฒน์ให้กับ
นิรุต
นิรุต
ไปที่ปีครับติดคะแนนคืนกลับมา ลูกนี้ตัดสกัดออกครับ
ต้องเตะทิ้งไปก่อน
ระบบกำลังอีลุงตุงนางอยู่นะครับตอนนี้ช่วงนี้เอฟถูกพับสนามบุกเป็นการใหญ่
ครับผม ชานนท์มองตั้งมาแล้วทูลชกแล้วจังหวะนี้ โอ้ฟาวครับกรรมการนี่ฟักใบแล้วครับ
เบานะครับเบานะครับ เบานะครับทั้งสองทีมนะฮะขอเบาหน่อยฮะ อยู่ในเกมครับ เบาหน่อยฮะเบาหน่อยฮะ พี่น้องกันในวงการนะครับเบาๆหน่อยฮะ เป็นแมตช์มิตรภาพนะฮะแพ้ที่โดนตัดนิ้วชนะไม่ได้โฉนดบ้านนะ
เป็นลูก
โอเคขอเปลี่ยนเสาออกนะครับเอาพี่ตีลงนะฮะ ความเชื่อมความสามัคคีนะครับเราถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ เล่นให้เคลียร์นะครับเล่นให้เคลียร์
เป็นลูกฟรีคิกนะครับของ AF โอ้โหยิงติดโก้บีมิดไปนะครับตรงนี้ เป็นลูกทุ่มของ AF
เปิดยาวมาถูกตัดออกไปนะครับจากกลางสนามโดยก๊อฟอนุวัฒน์นะครับ ย้ำอีกทีนะครับแบบมิตรภาพนะครับใจเย็นๆนะครับเล่นกันเคลียร์นะครับอยู่ในเกมนะครับ
จังหวะ50-50 ก็เซฟกันด้วยนะครับเพราะว่าเราอาชีพนักแสดงนะครับยังต้องใช้เอวใช้อะไรแสดงกันอยู่นะครับ
ใช้อะไรนะฮะ
นะ
ใช้เอวอย่างเดียว
ขับเคลื่อนร่างกาย
คุณเล่นอะไรเฉพาะครึ่งล่างเขาเล่นกันทั้งตัว
โอ้ย นี่ลุกต่อเสียก๊อฟอนุวัฒน์นี่ลุกมาเก่งชัชวานเก่งชัชวานบอลแล้วยิง โกบีมิก โกบีมิกไปเก่งชัชวานยิงไปก็ยังติดสิครับ เก่งชัชวานหัวไป
โอ้ ลูกนี้ติด ยืนโล่งๆอยู่นะครับหมดยกยืนโล่งๆ เดินเดินเข้าไปเดิน เดินเข้าไปครับตีตี
ยิงโอ้โห เป็นลูกทุ่มของ AF ครับ ไปจังหวะนี้ AF
ปู
และต้องเตะทิ้งออกไปครับ
ออกไปนะครับ ช้าๆนะครับใจเย็นนะครับเกมอย่าเดือดมากนะฮะพี่ๆน้องๆกันนะครับ
เปิดไปจังหวะนี้แล้วยิงผู้รักษาประตูออกมาแล้วเตะทิ้งออกมา
ได้นะครับยังไม่มีใครครับ
ไม่มีใครปล่อยให้ผู้รักษาประตู ไปเก่งชัชวานยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูก็เซฟไว้ได้ เปิดไป AF ยัง
นะครับ
โต้กลับครับ
บูมเปิดข้ามเลยโอ้โห ยังได้อยู่นะครับ ดู
ยิง
นะครับ มีสกัดไว้ลูกลอยโด่งขึ้นไประวังตก
และ ต้องเตะทิ้งออกไป
ออกด้านข้างนะครับ
เป็นลูกทุ่มของสไตร์เดอร์ครับเข้าสู่ช่วง4 นาทีสุดท้ายครับคงต้องมีสกอร์แบบนี้ต้อง ยิงจุดโทษเลยครับ เปิดมากินกันในจะพลิกไปอีกจังหวะนี้บอลมันลั่นครับ
เปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเอาคชาออกเอาออฟเข้าไปนะครับ เอฟทุ่มมาลูกนี้ทุ่มผิดนะครับ ทุ่มใหม่ครับทุ่มใหม่ โอเค แฟนคลับเอาอวัยวะออกไปนอกสนาม
AF มาให้กับต้องตีก็บอลลั่นเลย
เหินฟ้า ลองยิงดู
ไม่ดูแล้วเตะ
แล้วลูกนี้บอลจ่อมีลุ้นนะฮะ
เตะยาวไปจะให้กับโก้บิมิก
ก็คือนิกิ
กิจนาย
กำลังมองอยู่นะครับ
มองมาจังหวะแล้วลองยิง
ลุกยิบมาหนึ่งลูกเจ้าเอฟเปิดมาเลยเช่นเดียวกันออฟไม่บอลโอ้โหลูกนี้แรงไปหน่อยนะครับออกข้างสนาม
เป็นลูกทุ่มของสไลเดอร์ เหลือหนึ่งที่สุดท้ายครับ
ใช่แล้วครับ ยังมีโอกาสทั้งสองทีมนะฮะเพราะว่าบอลมันขึ้นเร็วลงเร็วอยู่เสมอ
ไปแล้วก๊อฟอนุวัฒน์ก๊อฟอนุวัฒน์ดึงบอลช้า
ดูจังหวะนี้ได้ตีจับบอลไว้ ดึงไว้โอ้โห
ไปแล้วหลุดไปจังหวะนี้ เป็นลูกทุ่มของสไลเดอร์ สไลเดอร์นี่เอาเจ้าบอลลงมานะ
ยังไม่ออกนะลูกเรียบเส้นขึ้นมาแล้วครับ
ก๊อฟอนุวัฒน์ก๊อฟอนุวัฒน์พลิกจะยิงยิงไปโก้บิมิก ยังทันครับโก้บิมิกเปิ เตะไปได้โอ้โห
เป็นส่งมาตี
โอ้โหแล้ว
กรรมการบอกเล่นต่อนะครับเล่นต่อ
เป็นลูกได้เปรียบครับ
อย่าหยุดอย่าหยุด
โกบีมิก ทิปไปให้กับเจ้าบอลจะทิปไว้กับกิจใน
เสิร์ฟฟ้าก็สกัดไว้ได้นะครับเอาละครับเข้าสู่ช่วง2 นาทีสุดท้าย
2 นาทีสุดท้าย โอ้แล้วบอลนี่ไหลออกไปนอกตาข่ายนะครับ เทมาโกบีมิกตีลังกายิง
เอฟขอเปลี่ยนตัวนะครับเอาออฟ เอฟออกก่อนนะครับเอาเต๋ากลับเข้าไปแทน เอาปืนออกนะครับปืนออกมาเอาเต๋าลงแทนนะครับ เข้าสู่ช่วงไม่ถึง1 นาทีครึ่งแล้วนะฮะเอฟเปิดบอลมา
เปิดยาว ตัดบอลไว้ได้ บอลโอ้โหเดี๋ยวจังหวะนี้
ได้ลูก corner นะฮะทีมเอฟจะได้เตะมุมเข้ามา
โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับช่วงท้ายไปเกม1 นาทีสุดท้ายครับคุณครับ
ตีก่อนกรรมการ
เปิดมาโอ้แล้วโล่งๆไม่มีใคร
โอ้ตรงนี้มีโอกาสนะครับข้ามคานไปนะครับ
เพราะเวลา2 นาทีนะครับเพราะว่ามีการกระทบกระทั่งมีบอลออก นอกสนามนะครับ
ดีครับ
และจังหวะนี้เต๋าเอฟยิงออกไปก็ติดเล็บเต๋าสุชาติ อาจารย์ก็ส่งสัญญาณแล้วว่าให้เซฟกันหน่อยนะครับ
ใจเย็นๆเล่นกันเบาๆนะ save กันด้วยนะอันตรายทั้งนั้นนะ
บางทีตรงจุดนี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเกมฟุตบอลมันแรงนะครับก็ วิถีฟุตบอลนะครับบางทีแรงในเกมแต่ว่าเซฟได้เราก็ต้องเซฟนะครับ
AF ได้ทุ่มนะครับ AF ได้ทุ่มต่อนะฮะ เข้าสู่ช่วง10 วินาทีสุดท้ายของแมตช์ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะมีการต่อเวลาบาดเจ็บ2 นาที
2 นาทีครับผม เพราะว่าอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะครับ
ผู้ตัดสินนะฮะ
เมื่อกี้ท่านส่งสัญญาณมาแล้วว่า หลายๆจังหวะนะครับ
กรรมการบอกว่า AF ยังได้ทุ่มอีกครับลูกนี้สูง
เอาละครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีสุดท้ายครับ โอ้โหจังหวะนี้หรือจังหวะเอาไปยิง ลูกโอ้โหแล้วเอ๊ะ ยิงออกไป
เสียงเชียร์อย่าหยุดนะครับเหลืออีกนาทีกว่าๆเสียงเชียร์อย่าหยุดให้กำลังใจกันนะครับ
โอกาสสุดท้ายครับ เปิดบอลยาวมาเต้นพอหักอกสวยครับจังหวะนี้ มองหาเพื่อนถึงข้ามสนามไปตะวันวนุกูลให้กับเจ้าบอลโอ้โหแล้วเปิดมาไม่มีใครต้องเตะที่เข้าไปครับ CAF เอาละครับน่าจะเป็นช่วง30 วิสุดท้ายครับ ตะวันวนวิกฤต เปิดบอลยาว เป็นลูกตั้งเตะของ Star Rider เปิดบอลยาวไปหน้าประตูลูกนี้พี่ โอ้มีการผลักครับ
ครับผม มีการผลักกันด้านหลังนะครับ
แม่ เป็นลูกตั้งเตะของ AF ครับน่าจะสุดท้ายแล้วครับ
รถทะเบียนดชดามม้า9368นะครับ ฮอนด้านะครับดชดามม้า9368รถขวางอยู่นะครับกรุณาไปเลื่อนด่วนนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการยิงจุดโทษนะครับโอ้แล้วครับหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขัน
โอ้สุดยอดครับคุณครับ และกีฬาทั้งสองทีมนะครับอยู่กลางสนามนะครับเดี๋ยวเราจะมีการยิงจุดโทษนะครับ
หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนะครับ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นฟุตบอลรายการใหญ่เลยนะครับต้องดวลกันถึงฎีกานะครับ
หนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้อภัยกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับในวงการบันเทิงนะครับ5 คน
เดี๋ยวยิงจุดโทษที่ฝ่ายละ5 คนนะครับ ทั้งสองทีมนะครับส่งตัวแทน
ตอนนี้
ไว้เลยนะครับ